กรองอากาศนะคะกรองอากาศ Toyota ตัวนี้เป็น Toyota AE 101 เครื่อง1,300นะคะ TOYOTA COROLLA ค่ะ GL นะคะ เดี๋ยวนะคะ เครื่อง GL 93นะคะ GL 93นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย เดี๋ยววัดเลยนะคะ ลูกค้าวัดตัวอย่างเลย ถอดตัวอย่าง มาแล้วก็วัดเลยค่ะ เน้นๆถึงแม้จะระบุรุ่นนะคะ แต่ว่า Toyota เขามี หลายรุ่นที่ใกล้เคียงกันมากๆนะคะ เช็คก่อนนิดนึง ความยาวก่อนนะคะ จากจุดนี้มาที่จุดนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 22.5 เซนติเมตรนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 16.5 เซนติเมตรค่ะ ความหนานะคะ ความหนาอยู่ที่4เซนติเมตรค่ะ ความหนาอยู่ที่4เซนติเมตรนะคะ